ท่านสาธารชนบริษัททั้งหลายและบรรดาเพื่อนวิสุทธิสมณีนนทั้งหลายวันนี้ตรงกับวันที่17กรกฎาคม2527ที่บอกนี่กยหมายความว่าเป็นวันที่ทำงานที่คุยกันเมื่อวันนี้เรื่องมาหยุดอยู่ ตอนที่ปุเพนิวาสานุสติยานสำหรับปเุเพนิวาสานุสติยานนี้ความจริงมีประโยชน์มากในการช่วยในการตัดกิเลสแต่ว่าคนเราส่วนมากเป็นผู้เมาในชีวิต <c oughs> ไม่ได้คิดว่าชีวิตนี้มันจะตาย ถ้าใช้เราใช้กำลังเขาปุกเพในวาสานุตริยานือ <c oughs> การรักชาติถอยหลังว่าชาติไหนเราเกิดเป็นอะไรมีทรัพย์สมบัติแบบไหนมีพ่อชื่อไรมีแม่ชื่อไรชีวิตของเราเป็นยังไงมีความสุขแลือมีความทุกข์ การเกิดแต่ละครั้งบางครั้งเรามีชีวิตรุ่งเรืองมากในความเป็นมนุษย์แต่บางคราวเราก็ทุดโสมมากต่ำต้อยด้อย,อยวาสนาแต่ก็มาเทียบเคียงกันว่าชีวิตในการรุ่งเรืองก็ดีการต่ำต้อยน้อยวาสนาก็ดีมันดูทีแล้วว่าชีวิตไหนพ้นจากความแก่ พ้นจากความป่วยพ้นจากการพักราจากของรักของชอบใจพ้นจากความตายมีไหม <c oughs> เพราะนั้นว่าดูไปแล้วเราก็เห็นว่าไม่พ้นจริงๆแล้วก็ลองถอยหลังดูว่ามีชาติใดบ้างที่เราไปเกิดเป็นทุกขเวทนาในอบายภูมิสี ทือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นนสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ถอยหลังไปดูอีกว่าการที่เราเสวยทุกขเวทนาแบบนั้นเราทำความชั่วอะไรไว้แล้วก็นรกแต่ละขุมจะทราบว่าเราไม่ได้ไปครั้งเดียว การเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์นิจฉยก็ไม่กันเป็นหลายประเภทในเมื่อวิสูจน์แบบนี้ความเมาในชีวิตมันก็ไม่มี <c oughs> จะมีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันไม่ดีถ้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ความทุกข์เห่ความเป็นมนุษย์ก็มีมากอยู่แล้ว <c oughs> แต่ว่าสิ่งที่เราจะแสวงหาจากความเป็นมนุษย์นั่นคือความร่ำรวยในทรัพย์สินความเป็นผู้มีอำนาจวาสนาบารมีแต่ในที่สุดเมื่อเราตายแล้วนำอะไรไปได้บ้างบางชาติเราเป็นมนุษย์ที่มีความรยย่เรืองมีอำนาจวาสนาบารมีมากแต่ว่าพอตายจากความเป็นคน เราก็ไปเสวยทุกขเวทนาในนรกบางชาติเราเป็นคนเต็มด้วยความทุกขยากด้วยความยากจนเข็นใจทำต้อยน้อยวาสนาแต่อาศัยการเจียมตัวเจียมใจพระพุทธอยู่ในความดี <c oughs> ตายจากความเป็นคนเราก็ไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมแล้วก็เรามาพิจารณาดู ว่าการเกิดเป็นอะไรก็ดีมันดีตรงไหนบ้างเป็นเทวดาแล้วผมมีความสุขทุกอย่างเป็นทิพย์ได่ความสุขในความเป็นเทวดาแล้วผมเราทรงได้ตลอดไหมถ้าทรงได้ตลอดเราก็ไม่ต้องมาเกิดเป็นคนรวมความว่าการเป็นเทวดา,ดาก็ดีการเป็นพระคนดีแล้วก็เป็นกันคนะหลายชาติ อาจจะเป็นแสนแสนชาติถ้ามาวัดกันจริงๆว่าสุสขคติกับทุคติเราเสวยผลไหนมากกว่าต่อหลังไปจริงๆเห็นว่าทุคติมากกว่าสุขคติคือเกิดในอบยัูยูมากกว่าเกิดในสวรรค์กับลมเราเกิดเป็นสัตว์เลี้ยงชานมากกว่าการเกิดเป็นมนุษย์ <c oughs> ตอนนี้เราก็จะรู้ความไม่แน่นอนของชีวิต ความจริงชีวิตเป็นของแน่นอนที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยงสิ่งที่ไม่แน่นอนก็คืออารมณ์ใจของเราอารมณ์ใจของเรามันเลวไม่ยอมรับนับถือตามความจริงก็เป็นว่าการใช้ปกเพรดิวาสานุติยานมีประโยชน์ สำหรับปเพิวาสานติยาน,นี้คำบรรดาเพื่อนพิสสสมณนีนทั้งหมดจงทําให้คล่องการทําให้คล่องในกมะไมความท่าใช้อารมณ์ต้องการเมื่อไรรู้ได้ทันทีเมื่อนั้นแต่ทั้งนี้เวลาฝึกต้องฝึกการทรงตัวของของสมาธิการทรงตัวและการตั้งเวลานี่มีความสําคัญ การทรงตัวและการตั้งเวลาให้ใช้เวลาน้อย,อยแต่ระยะละแรกโดยจับนิมิตทางที่ดีก็ควรจับนิมิตคือกสินนิมิจริงๆเรจะใช้อะไรก็ได้สมัยนี้ใช้ง่ายๆเราไม่มีพระพุทธปฏิมาก,ก่อนคือพระพุทธรูปเป็นประธานอยู่แล้วเป็นการแทนองค์สมเด็จพระบาทิตแก้ว ถ้าเราต้องการความแจ่มใสของทิปจุกุยานอันนี้มีความสาคัญให้ใช้พระพุทธร,รูปที่เป็นแก้วสีใสเพราะแก้วสีใสนี้เป็นได้สองอย่างถ้าเรามีความรู้สึกว่าขาวเป็นเป็นโอ,นอทาจรสินถ้าเรามีความรู้สึกว่าใสเป็นอาโลกสิน เกสินทั้งสองอย่างนี้เป็นพื้นฐานแห่งทิฏกุยานเหมือนกันเป็นปัจจัยเกิดทิฏกุยญญานและทําทิฏกุยานให้แจ่มใส <c oughs> <c oughs> เวลาที่เราจะจับภาพพบะพตธรูปก็จงอย่ายอมขาดทุนนั่นก็หมายความเราเอาทั้งกกสินและเอาทั้งพบ,บุพทธรูปเสร็จ คือเรามีความรู้สึกว่าท่านเป็นพระพุทธรูปหรอเป็นพระพุทธเจ้าอันนี้เป็นพุทธานุสติกรรมฐานถ้าเห็นสภาพของพระพุทธรูปเป็นแก้วเราเข้าใจว่าขาวเป็นโอโอทาตะกสินถ้าเรามีความรู้สึกว่าเป็นใสเป็นอาะโลกสินเรื่องความว่าจะเป็นกะินอะไรนั้นไม่สําคัญสําคัญจับรูปพระพุทธเจ้ากับความใสให้ปรากฏ วิธีจับภาพพระพุทธเจ้าความใสอันนี้ขอแนะนำไม่น่อยหนึ่งนั่นก็หมายความว่าอย่าหลงกายเกินไปจงอย่าบังคับกายว่าต้องนั่งแบบนั้นต้องนั่งแบบนี้ห้ามนอนห้ามเอนห้ามห้ามยืนห้ามเดนินอันนี้ไม่ถูก <c oughs> เรื่องทางกายที่เรายังไม่ใช่พระอรหันต์ แต่ความจริงพระหันต์ท่านก็ต้องกายความสุขของร่างกายเหมือนกันอย่าฝืนกายถ้าฝืนมันปวดมันเมื่อยขึ้นมาแล้วก็สมาธิมันจะไม่ทรงตัวถ้าเราทำอยู่ที่กติกของเราเองหรือว่าทำที่บ้านของญาติโยมพุทธบริษัทนั่งตามสมบายนอนตามสมบายจะนั่งก็ได้จะนอนก็ได้จะยืนก็ได้จะเดินก็ได้การนั่งจะนั่งในลักษณะไหนก็ได้ แต่โปรดอย่าเหยียดเท้าไปทางพระพุทธรูปแล้วกันนั่งเก้าอี้ก็ได้นั่งหอยขายก็ได้เองกายก็ได้อันนี้ไม่เลือกวิธีปฏิบัติจริงๆอย่าให้เครียดถ้าเครียดผลจะเสียหลังจากนั้นอาจารย์ลืมตาดูพระพุทธรูปจำทั้งองค์ไม่ต้องจำมาตั้งแต่เสียนบ้างหน้าพากบ้างคอบ้างอันนี้ไม่ต้อง ตามที่เขาดิ้นายกันเคยได้ยินว่าจับข้างบนมณิทิณก่อนดูเกตจับเกตได้เลยางหน้าผากอันนี้ไม่จําเป็นท่านมองแต่องค์ท่านไม่กว้างเกินสายตาวงตาของเราแสงสว่างของวงตาของเรากว้างกว่า,งวาองค์พระพุทธรูปท่านจับทีเดียวเต็มองค์เลยลืมตาโดยชัดตั้งใจจําภาพ แล้วก็หลับตาพร้อมกันนั้นก็ใช้คำภาวนาคำภาวนาว่าอย่างไงเป็นเรื่องของท่านเพราะว่าพูดในที่นี้พูดเป็นกลางกลาง,จงเจ้าภาวนาว่าพุโทโธสัมมาระหังหลืออิติสุขโตอะไรได้ทั้งหมดนโมทยะนมะวะทะก็ได้ทั้งหมดไปจำกัดแต่ว่าสำหรับท่านที่ฝึกวโนยิทิ ให้ใช้คำภาวนาวนามะพาทะรู้ลมให้ใจเขาออกไปด้วยรู้คำภาวนาไปด้วยในตัวเสร็จเนจิตก็จำภาพไปจับภาพได้นึกถึงภาพให้มีความสว่างตามคนต่อมารู้สึกว่าภาพเลือนไปจากใจ เมื่อภาพเลือนไปจากใจก็ลืมตาดูใหม่จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพพร้อมกับภาวนาก็รู้ลมให้ใจเข้าออกถ้าหลับหลับลืมลืมเข้าใจไปจจำได้แน่ <c oughs> ก็เข้าที่พักเข้าที่นอนก็ได้นอนแบบสบายจิตใจน้อมด้วยพระอ,องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็นึกถึงภาพที่เราจำได้จนก,กว่าจะหลับไปที่ใช้คาว่าจนกว่าจะหลับไปนี่มีประโยชน์แต่บังเอ,อิญที่เกิดอารมณ์กลุ่มมีอารมณ์ฟุ้งซ่านมากเกินไปทำไปทำไปไม่นานนักจับภาพได้ไม่รงตัวอารมณ์จิตมันฟุ้งซ่านถ้าจิตฟุ้งซ่านคุณไม่อยู่จะฝืนเลิกซะเลยถือว่าระยะนั้นเอาเท่านั้น แต่ว่าถ้าเวลาไหนใจสบายก็นึกถึงภาพพระพุทธรูปที่เราต้องการจับอย่างนี้ฝึกวัตถุวันมีการส่งตัวถ้าจับภาพได้ชัดเจนตามกำลังครั้งหนึ่งสักสามนาทีหรือห้านาทีไปที่น่าพอใจแล้วต่อไปต่อไปนานๆก็อาจจะขยายไปถึงครึ่งชั่วโมง ถ้าทรงอารมณ์จับภาพได้ถึงครึ่งชั่วโมงจะเก่งมากถ้าจับภาพพระพุทธบริมากรได้ต่อไปก็นึกกึงภาพองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าโดยตรงขอภาพพระองค์มาปรากฏเฉพาะหน้าของเราให้เห็นภาพระองค์สมเด็จพระสัมมาทัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใส เรียชัดเจนแจ่มใสต่ำต่างกำลังยิงชัดแพลวพราาเท่าไรยินดีอย่าลืมว่าการเห็นพระพุทธรูปก็ดีการเล็งพึ้นภาพพระพุทธเจ้าก็ดีชัดเจนขนาดไหนน่าแสดงว่าจิตสายขนาดนั้นและเวลาที่เราจะดูเทวดาและดูผมเราจะเห็นขนาดนั้นเวลาที่ใช้กําลังรูปุเพนิวาสานุติสติญาณ ภาพถอยหลังและชาติเกิก่อนของเราเราจะเห็นชัดเจนแจ่มใสเท่าภาพพระพุทธรูปภาพพระพุทธเจ้าที่เราที่เราเห็นอันนี้ขอบรรญาท่านพุทธบริษัททุกท่านต้องทําอย่างนี้เป็นประจำํำไม่ใช่เรากาฝึกวันสองวันก็นบอกลุงพ่อยังไม่ชัดเจนแจ่มใสนั่นเพิ่มต้นเขอห้รู้จักการปฏิบัติ แล้วการจะคล่องตัวแล้วไม่คล่องตัวความจำใสความเป็นทิพย์จะดีือไม่ดีทุกคนต้องฝึกเอาเองไม่ใช่จะมาทำเด็กอ่อนออนแบบนั้นอ่อนแบบนี้อย่างนี้ไม่มีใครเขาคบรบรู้ความว่าคนต้องการเกาะต้องการจูงต้องการอุ้มนั้นไม่มีใครเข้าใจโดยเฉพาะอย่างเงี้ยาตมาไม่เอาใจใครในเรื่องนี้ ถ้ากำลังใจไม่ดีพอก็จงอย่าทำที่ทำนี่ไม่ได้รับจา้างที่แนะนำนี่ไม่ได้รับจา้างแนะนำด้วยการสงเคราะห์แต่บางคนก็อ่อนเกินไปอันนี้ใช้ไม่ได้ปรดทราบถึงกำลังใจว่าแตมาดรว,วอว่าอาตมาแล้นไม่ต้องการคนมีใจอ่อนแอแบบนั้นเราต้องดูคนอื่น เขากินข้าวเราก็กินข้าวเขามีนิว้วมือมือละห้านิว้วเราก็มีนิว้วมือมือละห้านิว้วเขามีอาการสามที 2, ่สองเราก็เช่นเดียวกับเขาถ้าทําไม่ได้จงรู้สืร,ร,รู้ตัวเราเลวเกินไปความเลวมาจะาไหนมาจากการย่อหย่อนไม่ยอมต่อสู้กับกิเลสโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งอารมณ์ที่มวัวมาจากหนึ่ง จิตมีกังวลเรื่การในสองสิ่ไม่บริสุทธิ์เรื่การในสามมีวันเข้ามาครอบงำจิตเรื่การีนสี่อารมณ์ขาดจากพมิหัรสี่ถ้าอารมณ์ทังสี่เรื่การนี้บกพร่องแสดงว่าเราเลวเกินไปขอทุกท่านจงเข้าใจตามนี้นะจงอย่าไปโทษใครอย่าไปโทษครูบางคนกับครูสอนไม่เหมือนกันบ้าง ป็นความเลวของเราถ้าไปโทษเขามากเราก็เลวมากพระพุทธเจ้ารตรัสบอกว่าอัตนาจโจทยาต,ตานนังจงกล่าวโทษโจวความผิดตนเองไว้เสมออัตาหิอัตนโนนาโถตนแลย่อมเป็นที่พึ่งของตนโกหินาโถบรสิยาผูกคนอื่นใครเล่าจะเป็นที่พึ่งได้ อัตตาหิสุทันเตนะเมื่อเราฝึกฝนตนดีเราใช้นาถังรับปฏิทุนพังย่อมได้ที่เพื่อนที่บุคคลอื่นได้โดยยากฉะนั้นทุกคนจงทราบเราเท่านั้นที่จะดีหรือไม่ดีเราต้องทําเองพระพุทธเจ้าพระสตรัสว่าอาขาตาโรถาาต,าตถาคตาตถาโคจะไปได้เพียงผู้บอกฉะนั้นขอทุกคนนี้ปฏิบัติ อย่าทำใจมอนเด็กอ่อนถ้าทำใจมันเด็กอ่อนแทนที่รับความเมตตาปราณีเข้า่าทานโทษขาพูดตามสรรพภาษาชาวบ้านแทนที่มีความเมตตาปราณีกับจะคลื่นไส้มากเกินไปเพราะว่าการทำอะไรไม่จริงไม่จังอันนี้ไม่ต้องการหรือไม่ต้องการจริงๆไม่ต้องการครบหาสมาคมกับบุคคลประเภทนั้นด้วย ดนั้นเพราะว่าคนประเภทนี้มีอย่างเดียวคือถ่วงความดีของบุคลอื่นจงจำไว้ว่าจริยาที่เราจะต้องสงใจไม่ยามปกติเราจะไม่สนใจในจริยาของบุคคลอื่นใครเขาจะดีใครเขาจะเลวเป็นเรื่องของเขาสองอย่ายกตนข่มท่านสามอย่ายถือตัวเกินไป นี่อย่างย่อความดีขนาดนี้เป็นสเก็ตความดีในพระพุทธศาสนาถ้าเปลือกความดีในพระพุทธศาสนาก็คือว่าหนึ่งไม่มีกังวลสองไม่ทำลายศินด้วตนเองไม่ยุยงส่งเสริมให้บุคคลอื่นทำลายศินไม่ยินดีเมื่อบุคคลอื่นทำลายศินแล้วแล่วด้สามนาับติวรรโดยฉับพลันเมื่อเราต้องการความเป็นทิศของจิต อณะใดที่จิตต้องการสมาธิไอสมาธิปธัญมาทิพย์ะมันมาจากสมาธิมีความตั้งใจจิตสะอาดถ้าต้องการจิตเป็นทิพย์และต้องการสมาธิต้ตองระงับนิวรณ์ได้ทันทีทันใดและจิตทรงพรมิหารสี่เป็นปกติตลอดวันกำลังใจเขาวันดาทนาพุทธบริษัทได้อย่างนี้ชานสมาบัติจะทรงตัว คำว่าเศร้าหมองไม่ผ่องใสกำลังใจไม่เสมอการสว่างบ้างเมืดบ้างบัวบ้างจะไม่มีจะมีแต่คำว่าผ่องใสเรื่อยไปตามลำดับความดีขนาดนี้พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าเป็นความดีขั้นเปลือกของคำของพระพุทธศาสนาตอนนี้มาปุบเพรีวาสารนิทยานการลึกชาติได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าเข้าถึงับพีของวุทสศาสนาที่เราปฏิบัติเข้าถึงอาพีถ้าจุดตูปปาติญาณ <c oughs> ที่ผ่านมาแล้วเห็นได้ยินชื่อคนและสัสตว์ทราบได้ทันทีว่าท่านผูนี้ก่อนเกิดมาจากไหนยินชื่อคนตายทราบได้ทันทีว่าท่านผูนี้มาจากตายแล้วไปไหนอันนี้เข้าถึงกันกันนี่เป็นชาโลกี ยังไม่ดีพอเวลานี้เราก็พูดกันถึงอภีทีนีม้มาว่าถึงการซักซ้อมการซักซ้อมต้องมีคล่องเห็นคนที่เขามีความร่ำรวยมีความสุขแต่ความจริงคนไม่มีความสุขมีความทุกข์ถือว่าฐานะเขาดีก่อนแล้วกัน เราก็ลองคิดว่าชาติไหนบ้างที่เราเคยมีฐานะอย่างนี้เมื่อนึกปรับให้ทราบทันทีเห็นภาพทันทีว่าอ๋อความร่ำรวยอย่างนี้เราก็มีเหมือนกันแล้วก็ถอยหลังว่าไอตอนที่เราร,ำร่ำรวยมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์แล้วทรัพย์สมบัติทั้งหลายเหล่านั้นมันอยู่ที่ไหนเห็นคนจน นึกถึงภาพจับจิตทันทีว่าเอ๊ะที่เราเคยจนแบบนี้มาไหมภาพนั้นจะปรากฏนึกถึงสุน,นัขเราเคยเกิดเป็นสุน,นัขมาไหมเห็นอะไรนึกตามทุกทีให้มันได้ทันทีทใดต้องซ้อมให้คล่องเพื่อเอาจริงๆซ้อมให้คล่องเห็นปับ๊บนึกปับ๊บเห็นพับนึกปับ๊บแต่ว่าจะลืมตอนเช้ามดืด ตอนเช้ามืดเป็นเวลาที่มีความสำคัญมากเราตื่นตื่นจากนอนหายจากความเหน็ดเหนื่อยพระได้พักผ่อนจากการหลับเตื่นมาแล้วจิตสะอาดตั้งใจนมัตรการพระัตนตรัยให้ดีและงับยวนทันทีทันใดจิตไม่มีกังวลสินวยสด อารมณ์ทรงพรมีหารสีครบทนให้จิตเป็นสุขหลังจากนั้นก็ิราจําพิจารณาตามความเป็นจริงว่าการเกิดมันเป็นสุขหรืเป็นทุกข์ความแก่เป็นสุขหรืเป็นทุกข์ความป่วยไข้ไม่สบายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์การพัดพลาดจจกของรักของชอบใจเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ความตายเป็นสุขหรืเป็นทุกข์ อันนี้ก็ไม่ต้องคิดมากถ้าต้องคิดมากก็ไม่ต้องทําความดีไม่ต้องเจริญกรรมฐา,านเห็นแล้วว่ามันทุกข์ <c oughs> เมื่อความทุกข์มีอยู่เราท้าจริงรู้ความเป็นทุกข์เราก็ตัดสินใจ <c oughs> ว่าขึ้นชื่อว่าความเกิดอย่างนี้ มีร่างกายอย่างนี้จะมีกับเราเป็นชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายชาติต่อไปไม่มีอีกหลังจากนั้นก็นกําหนดจิตคิดว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพงษก็ด,นนกดีจะไม่มีสำหรับเราเราจะเป็นคนไม่โลภโมโทสันอยากได้ทรัพย์สมบัติของบุคคลใดโดยไม่ชอบทมมาเป็นของเรา <c oughs> เราจะไม่คิดประทุสร้ายใครจะเป็นมิตรีของคนสัตว์ทั่วไปเราจะไม่ลหลงไหลไฝ่ฝันในร่างกายว่าร่างกายมันดีเห็นความสกปกของร่างกายเห็นความเสื่อมของร่างกายเห็นการสลายตัวของร่างกาย <c oughs> มีความเข้าใจว่าทุกท่านหลายที่มีขึ้นมาได้เพราะใส่ร่างกายเป็นเหตุตัดสินใจว่าร่างกายเร็วๆอย่างนี้ <c oughs> จะไม่มีสำหรับเราอีกต่อไปหลังจากนั้นแทนกำลังใจให้สะอาดตามควรภาวนาขนอดรู้เราไม่ใจเขาออกจากพระพรุโอ,องสมเด็จพระสัมมาสมมาัพมพุทธเจ้าจะไปใส่ผู้ไประดับแรกนิพานเลยไปอ,อยู่ที่นิพานจะไปอยู่ตรงไหนก็ได้วิมานโคราวิมานพมมาุทธเจ้าได้เป็นตามความพอใจ อย่ให้ใจเป็นสุขเมื <c oughs> ่อใจเป็นสุขดีแล้วเป็นการวิสูตรว่าชีวิตนี้มันจะมีสุขหรืมีทุกยานรู้ฌานที่เราได้ความรู้ที่เราได้จะตรงหรือไม่ตรงตอนนั้นกราบทูลถามตรงอง,องสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีงเแรกเอาในน้อย,อยคิดว่าวันพรุ่งนี้ จากเวลาที่เราตื่นถึงกว่าจะหลับจะมีใครบ้างไหมที่ทำให้เรามีความสุขและทำให้เรามีความทุกข์ถ้ามีคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งตัวอะไรจดจำไว้พอกลับลงมาก็มาทึกไว้เขียนไว้กันลืม <c oughs> ว่าก็น,นุ่มผ้าสีอะไรลักษณะแบบไหนใส่เสื้อเสียอะไรรูปหน้าหน้าตาเขาเป็นยังไงแล้วทากาลังใจให้เราสบายจะไม่สมบายเพราะอะไรเป็นเหตุเขาจะมาพูดแบบไหนเขาจะมาทําแบบไหนเพราะอย่างนี้แล้วกระดูวันทั้งวันมันถูกแล้วไม่ถูกถ้าบางวันจะถูกทั้งหมดบางวันถูกบ้างไม่ถูกบ้างครนี้ก็ต้องจําอารมณ์ ว่าอารมณ์ของเราที่เรารู้ที่ถูกทั้งหมดเราทรงอารมณ์แบบไหนก่อนขึ้นไปแล้วก็เวลาที่มันถูกบ้างไม่ถูกบ้างทรงอารมณ์แบบไหนก่อนที่จะขึ้นแล้วก่อนจะรู้จงทิ้งอารมณ์อื่นให้หมดทําจิตให้เป็นเบกขาสบายๆนี่ก็หมายความว่าไม่ต้องการใครว่าใครดีใครชัว่วเราไม่สนใจ สนใจอย่างเดียวคืออารมณ์กัางกลางอันนี้แหละบรรดาเพื่อนวิโสชมณเนนและบนนายายรรดาญาโยมพุทธบริษัทปุกเพริวาสาธติยานนี้มีประโยชน์มากทำให้คล่องถ้าทางที่ดีนะพระก็ได้คระว่าก็ได้แล้วก็ฝึกการเป็นหมอดูตัวเองอย่างว่านี่แหละ เราเป็นหมอดูตัวเองทุกวันทุกวันอย่างนี้อารมณ์จะชินและเวลาสวกดบายเดาวก็ทบทวนถอยหลังของเราไปตามเรื่องมองดูความไม่แน่นอนของชีวิตมองดูความไม่ทรงตัวของร่างกายมองดูกันพลัดพรากจากทรัพย์สมบัติทั้งหลายและคนและสัตว์เป็นที่รักเมื่อตายแล้วมิปิทาใหญ่คือความเบื่อหน่ายจะปรากฏ เมื่อดิพิตายานปรากฏอะไรจะเกิดขึ้นนั่นคืออันดับแรกอารมณ์พระสัอนาคามีจะปรากฏมันก็จะเบื่อทุกอย่างเบื่อความรักเบื่อความ,มโลภเบื่อความโกรธเบื่อความหลงถาอมใจเคยมสุขทานแล้วก็จะมองเห็นนิพพานได้ชัดการกำลังปกเพิิวาสามัญญาเนี่ยช่วยตักิเลสทุกเพรได้ทั้งหมด เน้ขอบรนดาบสาวกองค์สมเด็จพระบรมสุขคตทุกท่านที่รับฟังฉะนั้นปุเพนิวาสานิยานที่เราจะพึงได้คือการลรกชาติถึงแม้ว่ามันจะกระจุงกระจุงก็จิจ๋มไม่จำสายชัดเจีนเท่าพระอาริยเจ้าเราก็ควรอย่าพอใจพอใจว่าเราก็ไม่สงสัยเรการตายแล้วเกิดเกิดแล้วตาย จะไม่ต้องไปนั่งพูนทำนาบอกใครว่าตายแล้วนไม่เกิดตายแล้วมีสภาพศูนย์หรือว่าตายแล้วเกิดแล้วไม่เกิดเขาช่างแ,แต่ใครเข้ามาถามก็ไม่กล้าพูดถ้าไม่รู้จริงถ้าเรามีความรู้อย่างนี้เราก็ร่าพูดทุกอย่างเพราะทุกอย่างเราสัมผัสมาฉะนั้นขอบรรดาแต่พุทธบิษัททั้งหลายโดยชนนาต่บรรดาเพื่อนพิสุสมณีปุพรีนิวาสารุติญาณ คือการปฏิบัติเข้าทิ่กระพีความดีในพระพุทธศาสนาขอทุกท่านพยายามทำให้เครง่งให้จงตัวให้ดีฝึกการทรงสมาธิจากการจับผู้ภาพพุทธร,รูปที่เป็นแก้วใสกําลังใจผ่องใสความบมพต์จิตสะอาดอรบันดาท่านพุทธบริษัทสํสำหรับเทพนันี้สัญญาณบอกเวลาปรากฏแล้วขอลากล่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนาโมคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดบรรดาทาั้งพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี